สวัสดีครับวันนี้พามาชมชุดแต่ง Extreme นะครับ เป็นชุดแต่งเหล็กนะครับกันชนหน้า ตัวนี้มาใส่ในส่วนของ รุ่น Wildtrak นะครับ จะเป็นลักษณะเป็นเหล็กนะครับ เป็นชุดของเขาเลยนะครับนี่ครับ ใส่ได้ในตัว Ranger นะครับทุกรุ่นนะครับ สำหรับตัวใหม่ แล้วก็มีในส่วนของคิ้วล้อ เป็นแบบเฟืองนะครับ ก็จะเข้ากับ ชุดกันชนหน้า Extreme นะครับ ในส่วนของแม็กยางนะครับ ก็จะเป็นตัว ยางโตโยนะครับ ก็ตัวนี้ยก 2 นิ้วนะครับ มีในส่วนของ ปีกนกออปชันนะครับที่เปลี่ยนเข้ามานะครับ แล้วก็ มีโช้คนะครับปรับระดับ นะครับ ที่เปลี่ยนเข้ามาด้วยนะครับ ด้านข้างก็มีเปลี่ยนในส่วนของตัว บันไดข้างนะครับ ก็เป็น Hamer นะครับ เป็นตัว Shadow นะครับ นี่นะครับ ก็มีใส่เพิ่มเติมในส่วนของ กาบกันชนนะครับนี่ครับ นี่ แต่งค่อนข้างเยอะนะครับ กาบกันชนข้างนะครับ นี่ก็เป็น ตัวโช้ค นะครับปรับระดับ นะครับ เป็นของ Profender นะครับ ยก 2 นิ้วนะครับแม็กยางก็เป็น ออฟเซ็ต-24นะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของ roll bar เป็นรุ่น Warrior นะครับ เป็นของ Hamer เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีไฟ ท้ายด้วยนะครับ ด้านหลังก็ติดในส่วนของ กันชนท้ายเหล็กก็จะเป็นชุด Hamer เหมือนกันนะครับ เป็นรุ่นโนวานะครับ ก็เป็นตัวนิยมนะครับตัวยอดนิยม แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของท่อคู่นะครับ ติดเพิ่มเติมมานะครับ ท่อคู่ก็เป็นของ HKS นะครับ และแต่ง